สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel อีกแล้วเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับเกม ROV นะฮะ หลังจากห่างหายกันไปประมาณ สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับ มาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะเล่นตัวละครอะไร แล้วก็จะสามารถโชว์ฝีมือได้ขนาดไหนนะฮะ ไปรับชมกันเลยครับ มาดูกันว่าวันนี้จะเล่นตัวละครอะไรกันดีนะครับยอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะ ผมอยากเล่นเลนล่างนะครับ ผมว่าไม่มีเวลาเลือกแล้วตอนนี้ น่าจะได้เล่นตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละฮะผมมาโอเค มาดูตัวละครกันครับ ฝั่งเรามีทางด้านของทอน อิกนิส ลาวีน แอทริส วิปส์นะฮะ ฝั่งนั้นเป็นทางด้านของรูเมีย มารอช แมน แมงเกงก้า วันเดอร์วูแมน แล้วก็สกัตนะฮะ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยมาณช่วงนี้เลยทีเดียว อ๋อ ตัวนี้ไงที่มันใส่ skill ไง โอเค มันน่าจะไปเลนล่างเนี่ยผมขอยืนเลนกลางแล้วกันนะฮะ เชี่ยวชาญแล้วตัวนี้ระดับหนึ่ง มาดูว่าการเริ่มศักราช พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรา จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน โอ้โห กลับไปดีกว่าจังหวะนี้ ยังไม่กลับอีกเหรอ โอ้โห first blood ไปแล้วครับสำหรับเพื่อนๆของเรานะฮะ ปาม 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 โอ้โห เสียดายอีกนิดเดียวแท้ๆสอยไปเรื่อยๆครับ สอยไปเรื่อยๆ สอยสอยพี่น้องฟังสอยนะฮะ เจ็บไปดิ
An enemy has been defeated.
เจ็บไปดิเจ็บไปดิ แป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ย
An enemy
ผมก็เจ็บอยู่นะเนี่ย
defeated.
อุ้ยอ่านผิดว่ะโอเค สวย อัพ skill ผิดนะฮะเมื่อกี้ เสียหายเลย เฮ้อโดนไปหนึ่งดอกจ้า ไปฟาร์มกันไหม ไปฟาร์มกันไหม ไปฟาร์มกันหน่อยดีกว่า สายนี้มันต้องฟาร์มกันอยู่แล้วนะครับ โอเค รู้สึกว่ามันจะไม่มาทางนี้เลยนะ ตัวนั้นนะ โอเค ต่อนะต่อต่อต่อเลนล่างมีปัญหาอยู่นะเนี่ย
An enemy has been defeated.
อืม โอ้โห อย่างสวยฮะ ไปเลนล่างดีกว่ามั้ง เลนล่างน่าจะมันนะครับผม คนนี้เขาฟาร์มอยู่นะ แล้วก็ช่วยช่วยเลนล่างกันก่อน ลืมใส่กระสุนไว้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 มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามอบซะ
Double kill.
มอบชีวิตให้ฉันคนนี้ซะดีๆ ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวใส่ใส่กระสุนก่อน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 
Enemy has been defeated.
โอ้โหเอาเรื่องอยู่เนี่ย เอาเรื่องอยู่เนี่ยเอาแล้วยิงทำไมเนี่ยอืม เลนล่างมันจะมีปัญหาอีกแล้วอะผมไปเลนล่างดีกว่ามันมายืนค่อนข้างสเปซสปะผมว่ามันเคลียร์ไม่ได้มันต้องเจอผม มาหน่อยดิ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  โอโอจี โอ้ประมาทนะประมาทเอื้อ อย่าประมาทนะครับน้องๆหนูๆตายได้ไม่รู้ตัวเลยจ้า แหมคิดว่าเอาอยู่ไง โอเคสวยจ้า เกือบหนีได้แล้วมันบอก โอเคช่วยได้อยู่ อุ้ยไม่ได้ ใส่ลูกอีกลูกนึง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  โอ้โหกด skill ผิดชีวิตเปลี่ยนครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อืม โอเคตายเว้ยเอื้อ ต้องกลับแล้วล่ะต้องกลับแล้วล่ะ ระหว่างกลับก็ขอฟาร์มหน่อยนะ โอเค ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับสู้ได้อยู่เหรอวะ
Been defeated.
โอ้ข้างล่างไม่มีใครไปช่วยเลยไอ้นี่มันก็ฟาร์มจัดเกินไปอ่ะ
Your tower has been destroyed.
นั่นไงผมตายเลย ผมกลัวว่ามันจะแตกไงป้อมโอ้โหเสียสละเกินไป
Your tower has been destroyed.
มาไอ้นุ่ม ไม่หนีก็ตายแค่นั้นแหละ มีให้เลือกแค่นั้นระหว่างผมดันคนเดียวกับมาร้อยกับวันเดอร์วูแมนมันดันนี่ใครจะชนะกว่ากันวะเนี่ย เอาอยู่ปะนะเอาอยู่อยู่ครับไม่เป็นไร
Enemy has been defeated.
ได้เวลาเอาคืนละ
An enemy has been defeated.
โอเคมาดันกันจ้าน้องๆหนูๆดันกันจ้ามา It's time It's it's my time It's it's us time ได้เวลาของเราแล้วไอ้หนุ่ม มานี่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 ไปไหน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 แล้วไปไหนแล้วโอเค
Your team has destroyed a tower.
ต้องดันแล้วครับมันต้องเอาวิธีนี้แหละไม่งั้นไม่ได้ โอเค หนีก่อนไหมล่ะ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 
Defeated.
เอาดิตอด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  ตอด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 อุ้ยอุ้ยตอดตอดมามามา ตายดิเออมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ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  ตายไปซะ แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยยิงดีๆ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  โอเคสวยฮะ
Your team has destroyed a tower.
ล้มเลยป่ะเอาเลยป่ะ จัดเลยป่ะ แพ้เลยป่ะ เอาเลยดีฮะน่าจะจบแล้วครับจังหวะนี้ โอเค easy easy เลยครับสำหรับ part นี้นะฮะ
Victory!
โอเคครับผมได้เป็น เอ็ม วี พี ไปนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะสร้าง damage ให้ทีมนั้นถึง สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะผม เอ็ม วี พี แล้วครับมาดูสถิติของแต่ละคนกันบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงฮะตอนอื่นก็กดไลค์ให้เพื่อนไปก่อนสถิติของเราในวันนี้ครับผมฆ่าไป สิบสามนะผมแล้วก็ตายไปเพียงแค่ สอง เท่านั้นนะฮะเป็น เอ็ม วี พี รองลงมาก็เป็นทางด้านของคุณผมฟ้านะฆ่าไปสามไปสิบสามนะผมฝั่งนั้นเป็นทางด้านของมารอสครับที่เป็น เอ็ม วี พี ฮะฆ่าไปหก assist ไป สอง แล้วก็ตายไป สี่ นะฮะโอเคสำหรับประเดิมศักราชใหม่ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะฮะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม See you again ฮะ